กระจังหน้ายอดฮิตนะคะ เป็นของ Raptor V6 นั่นเองนะคะทรงฟิตให้กับลูกค้า อันนี้ทำเป็นรูปม้าค่ะ แม็กขอบ 20 นะคะ Offset ลบอยู่ที่ 24 นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะทำเป็นสีดำด้านนะคะ เข้าเซตกับกระจังหน้าด้านหน้านั่นเอง
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องอ้อมอีกแล้วที่ช่องของคุณนายขายฟอร์ดนะคะ แล้วก็ตอนนี้อ้อมอยู่กับเจ้าตัว XLT เกียร์ธรรมดานะคะ แต่ว่าบอกได้เลยว่าหล่อแบบไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้เขามาพร้อมกับชุดแต่งวายนะคะ พร้อมกับยกสูง 2 นิ้วนะคะ จะหล่อขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ สำหรับด้านหน้ากระจังของเขานะคะ ก็แน่นอนเป็นกระจังหน้ายอดฮิตนะคะ เป็นของ Raptor V6 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะทำตัวหนังสือเป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้สีนี้คือฮอตฮิตมากๆนะคะ เพราะว่าใส่เข้าไปกับตัวรถแล้วเนี่ยดูดุดันแบบไม่เกรงใจใครเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟ LED นะคะ ก็มีมาให้ทั้ง 3 จุดแบบนี้เลยนะคะ กันชนด้านล่างนะคะ อันนี้จะเป็นชุดกันชน Y อย่างที่อ้อมได้เกริ่นไปต้นคลิปแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นชุดกันชนที่บอกได้เลยว่าลงตัวมากๆนะคะ เวลาที่มาอยู่กับเจ้าตัว Ranger ของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถทำตรงชายกันชนนะคะ เป็นสี two-tone ได้ อันนี้ก็จะทำเป็นสีบรอนซ์ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าได้เลย แต่ว่าในส่วนตรงนี้ลูกค้าชอบเป็นแนวสีดำด้านนะคะ ก็ทำเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นงานเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมี เอกลักษณ์หรือว่าสัญลักษณ์ของยี่ห้อ Y มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ อันนี้ก็จะทำฝากระโปรงเพิ่มเติมสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตให้กับลูกค้า อันนี้ทำเป็นรูปม้าค่ะ สี two-tone นะคะ เป็นสีตัวรถตัดกันกับสีดำด้านนะคะ อันนี้บอกได้เลยว่าสวยลงตัวมากๆนะคะสำหรับสกู๊ปของเรา มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ บอกได้เลยว่าลายแม็กคันนี้นะคะคือยอดฮิตมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะ Offset ลบอยู่ที่ 24 นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะจับคู่กับยางโอตานินะคะ ซึ่งซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 33คูณ 12.5 R20 นะคะ แล้วก็ช่วงล่างตัวนี้จะยกให้ 2 นิ้วด้วยกัน พร้อมกับเปลี่ยนปีกนกนะคะของยี่ห้อโย่งนะคะ ปรับองศาป้องกันการกินหน้ายางมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซุ้มล้อนะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มล้อที่เป็นชุดวายมาเลยนะคะ จะเป็นซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ เป็น 6.5 นิ้วสีดำด้านนะคะ มีโลโก้วายแบบนี้มาให้ด้วย เดี๋ยวเราพาไปชมด้านข้างนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเต็มคันนะคะ แล้วก็ดุดันมากๆนะคะ อันนี้เป็นสีบรอนซ์ตัดกันกับสีตัวรถนะคะ เห็นได้ชัดเจนแล้วก็โดดเด่นมากๆค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นสีดำด้านนะคะ แน่นอนเข้าเซตกันนะคะกับ ทั้งคันเลย อันนี้ก็จะทำเป็นสไตล์ดุดันนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ซุ้มล้อล้อแม็กนะคะ เข้าเซตกันมาเลย แล้วก็ในส่วนของ roll bar นะคะ อันนี้จะเป็น roll bar เหล็กนะคะ ทรงขายาวของยี่ห้อ Outlander นะคะ บอกได้เลยว่ายี่ห้อนี้นะคะคือสวยงามแล้วก็พร้อมใช้งานมากๆนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ อันนี้จะใส่ครอบฝากระบะท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้จะทำเป็นสีดำด้านนะคะ เข้าเซตกับกระจังหน้าด้านหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็มีตัวหนังสืออะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ อันนี้คือใส่ใจรายละเอียดมากๆนะคะ เป็นสีเดียวกันนะคะทำให้ match กับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้มาเลย โอเค แล้วก็ในส่วนของ กันชนท้ายนะคะ คันนี้ก็เปลี่ยนกันชนท้ายให้กับลูกค้าด้วย เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะของ Delta นะคะ มีคำว่า Delta 4x4 มาให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงสีแดงมาให้นะคะ ตำแหน่งเซ็นเซอร์คงไว้เหมือนเดิม แล้วก็มีไฟถอยหลังแบบนี้มาให้ด้วย คันนี้นะคะมีการตกแต่งภายในด้วย เดี๋ยวอ้อมจะพาไปชมกันค่ะ ภายในของคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะ เพราะว่าอ้อมได้ทำการเปลี่ยนเบาะหนังนะคะ ให้กับลูกค้าจากเดิมของรุ่น XLT นะคะ ที่เป็นเบาะแบบผ้าใบนะคะ คันนี้ก็ใส่เป็นเบาะหนังให้กับลูกค้าเลย เพื่อความสวยงามแล้วก็การดูแลรักษาที่ง่ายมากขึ้นของลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บได้ด้วยสีส้ม นะคะ ซึ่งสวยมากๆบอกได้เลยตัวตะเข็บได้ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะคะ ตามแบบที่ชอบเลย ก็สามารถแจ้งอ้อมได้ทุกสีเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบชุดแต่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ชอบคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องอ้อมด้วยนะคะ จะได้พาทุกคนไปชมรถหล่อๆนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ก็โทรมาที่ 0892552571 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาคุยรายละเอียดกันก่อนก็ได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ